ติดสวัสดีครับต่อ Kon Khon Pla มาแหมแล้วนะครับ อันนี้เอาเรือมาลงแหมแล้วนะครับนี่มากับ ไอ้กัดนะครับ เสือร้ายหมายแตก ไปเจอคุณป้าเขาเอากุ้งนะครับ นี่ แก๊งถล่มกุ้งว้าซอดูกุ้งป้าเป็นหัวกอนนักขนาดเลย ก็ตีชะโดแล้วก็กระสูบนะครับนี่ก็ตามชมแล้วกันนะครับว่า ต่อ Kon Khon Pla จะได้สักกี่ตัวนะครับเจอกันครับผมตามชมนะครับ
ก็กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับแฟนๆชาว Kon Khon Pla นะครับ ช่วงนี้ก็บรรยากาศดีครับผมฝนตกเย็นๆอยู่นะครับก็เลยเอาเรือมาลง เช้าๆนะครับก็ตีชะโด ทั่วไปนะครับก็ตามชมนะครับดูบรรยากาศ
กุ้งเขาใส่เลยนะครับตอนนี้โอ้โห สวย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  สวยนะครับเต็มปากเลยโอ้ยเต็มปากเลย
ช็อตนี้คือช็อตคาใจครับ30 ปอนด์ขาดเบาหวิวเลยฮะสังเกตว่าจะมีปลาอยู่2ตัวนะครับปลาตัวแรกอยู่ขวามือกำลังจะกัดทีนี้จะมีปลาอีกตัวหนึ่งนะฮะมาจากทางซ้ายพุ่งเข้าชาร์จนะครับสายขาดไปเลย
โอ้ปวดจริงว่ะ โอ้ย โอ้ เดี๋ยวลองว่าเข้าห้วยดูก่อนนะครับข้างนอกลมเยอะจัง ถ้าเข้าห้วยมันก็จะนิ่งๆหน่อยแล้วก็น่าจะ พอที่จะได้ตีเบ็ดอะไรได้บ้างนะครับข้างนอกมองไม่เห็นเลยเลยครับ ตรงนั้นนะ ก็ไม่ไปตีตรงนั้น น่าจะมีตัวอะไรซ่อนอยู่ ตรงโน้นนะครับ ตรงโน้น ลองดูนะครับ ซ้ายดู นั่นไง ว่าแล้วช่อนครับช่อน โอ้โห เฮ้ย เป็นไงครับ เป็นไงครับ ช่อนครับช่อน นี่เต็มๆเลยนะครับ ช่อนเบ้อๆเลย สุดยอด กะแล้วต้องมีตัวอะไรสักอย่าง มีจริงๆนะ มีจริงๆ โอ้โห ใสสวยเลยนะครับเนี่ย โอ้โห มันจะสอกครับ
ผมดูหมายแล้วรู้สึกว่าทางขวามันน่าจะมีตัวอีกสักตัวหนึ่งครับ ก็เลยลองตีไปทางขวาอีก
นี่จริงๆครับ ตัวที่สองครับ โอ้โห ช่อนเหมือนกันครับ <laughs> โม่งนี้สองตัวนะครับ <laughs> ช่อนเหมือนกันเลย อู้ แหม โอ้ย เหี้ย โอ้ หลุดแหมแล้ว ไอ้เหี้ย มึงอะหยังเนี่ย โอ้ 1 2 3 4 5 6นะครับชะโด5ช่อน1แล้วก็มีชะโดอีก1แล้วก็ ช่อนอีก1นะครับปลารวมวันนี้ นะครับเป็น6 7 8ตัวนะครับปลารวมสำหรับทริป ตะลุยฝนนะครับฝนตกนะครับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Kon Khon Pla ด้วยนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ